CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
Time passes.
วันนี้เรามาอยู่กับ Bolt Baron นะครับ ตัวที่โดน nerf ไปแล้วรู้สึกว่า patch นี้แทบจะไม่มีคนแตะเลยด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้ไม่เจอเลยใน offlane นะครับ มา งั้นเรามาทำคอนเทนต์กับตัวนี้หน่อยดีกว่าครับ ถ้าไม่มีคนเล่น <laughs> เอาเป็น
Strength are about.
สามดาบไวไหมสามดาบไวนะครับ แต่ว่าครั้งเนี้ย ถ้าจำได้ว่าครั้งก่อนผมอาจจะขึ้นเป็น
Are at peace.
กรงเล็บ Epic Claw นะครับ อาจจะขึ้นเป็นกรงเล็บ แต่ว่าถ้าเอาตรงๆเลย มันก็จะติดคงติดคีใช่ไหม patch นี้ด้วยการมาของค้อนด้วยนะครับ ก็น่าจะเล่นค้อนทารอน ค้อนทารอนแล้วก็ดาบแซดนะครับ3อย่าง ไม่แน่ก็อาจจะเฟกไปทางดาบสายฟ้า ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไอเทมที่ nerf กับตัวละครที่
Joy to the people.
โดน nerf แล้วไม่มีคนเล่น
Bring to the nation.
เรียกได้ว่าเศร้าใจกันเลยทีเดียวครับ
Day and night, thinking
ไม่ได้ test ด้วยนะครับว่าความเร็วมันเท่าไหร่ ผมอยากเล่นก็เล่นเลย
I once made a promise,
จบเบอร์บนอีกแล้วเหรอจ๊ะ
even in distant lands, not forget.
rune Scepter Spirit แล้วก็ Stay นะครับ rune นี้ก็จะเป็น rune ตีไว22สำหรับสายเวทไอ้นี่ถ้าเอาตรงๆเลย ออกไอเทมที่ผมบอกนะครับ จะเป็นคอนเทนต์ขำๆในความขำแต่มันแรง ผมพูดตรงว่ามันแรงนะครับ และบางด้วย <laughs> แลกมาด้วยกับความบางนะ
An ally has been defeated.
ป่าเดินมารับเพื่อนไปกลางว่ะ ผมแบบว่าเดินเดี่ยวไงเดินเดี่ยวโรนัลโดกระแทกมาโอ้โหครึ่งหลอดเข้าไปนะ เจ็บยอบเลน ชาลอตนี่ก็ไม่เห็นนะเดี๋ยวมาเล่นกันดีกว่าครับชาลอตเดี๋ยวค่อยว่ากัน และอย่างทรงๆที่แอปโซดากอนนะครับเลือดจะครึ่งหลอดเข้าไปแล้ว นาคอสมาทันอยู่นะ เข้าไปใส่เพื่อนก่อนนะ และตัวหลังเจ็บๆแบบนี้กระโดดเข้าหาตัวหลังกดหัวร้อน stun หนึ่ง stun สอง ฉีกขวา โหลิงเข้ากูอีก
An ally has been
มาลุมมาตุ้ม
double kill.
ได้อยู่ เฮ้ยมีระเบิดมาด้วยเมื่อกี้มีของแถมมาด้วย แล้วยังไงสิ แล้วยังไงสิยังไงสิโอ้โหซีเข็ดกูเด้งแต่ว่าไม่รอดนะฮะมี skill หนึ่งพอดีแม่งลิง
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจ็บใจว่ะจริงเจ็บใจเจ็บใจ จำได้ว่าชาลอตดูดเลือดแรงไหม buff มาใหม่ buff มานานแล้วนะครับ น่าจะดูดเลือดแรง
How can the common people be at peace? The hearts of the people are
การตี object เล็กน้อยครับ
The four seas are at peace.
หลบซ้าย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ่ะ เจอกับชาลอตพยายามหลบ passive นะครับ passive ตรงที่เขาแบบฟันดาบ แล้วเราก็ใช้ skill หนึ่งสไลด์ออกมานะครับแต่ถ้าไม่มีก็โดนแบบนี้นะ กัก skill หนึ่งไว้ก็ดีนะครับเราสไลด์ได้ทั้งสองรอบห้ามไม่ได้ใช้เลยนะ ถ้าเขากักแบบ6ดาบอะ6 stack อะเราก็สไลด์ได้2ทีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บปึ๊บกระโดดมาก็ได้ปึ๊บ โอ้กด ulti ไปแล้วด้วยและเรียบร้อยแน่นอนฮะตอนนี้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยฮะ เก็บแตกสไลด์หน้าเข้าไปเลยดาบเด็ดเด้งเลยครับ ปุ๊บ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 บาเจ้า ลิงจะมาไหมวะเนี่ยขอแบบ ว่ายนะ ผมขอ wave หนึ่งแล้วก็ให้ผมกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ไม่ให้ wave หนึ่งกูจริง wave หนึ่งปุ๊บมันเข้ากูเลย ไม่ อีกแล้ว offlane
skill ultimate ฮายาเตะ
แขนว่ะแดงแม่งเอาไปแล้ว กูแค้นอะ
Promising eternal
แขนทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับสายนี้ต้องบอกเลยว่าโดนเล็งทุบเจ็บมากถ้ากด ulti ไม่ทันนี่คือตายนะครับตัวเย่เตยุยตัวเย่ ผลักไปก่อน กินเนื้ออย่างเดียวครับกินเนื้อกินเนื้อกินหมูกินไก่
กำลังไป
แต่เมื่อกี้ต้องผลักไปก่อน หวานๆนะตอนนี้เติมน้ำตาลหน่อยหวานเจี๊ยบลิง เซมากุเตะโอ้ยมันไปได้ยังไงกันเนี่ย เฮ้ย ไปไกลเกินนวดโตโร่เลยนะสไลด์หนึ่งสไลด์สอง
You have defeated an enemy.
ถ้าถามว่าตัวละครเราจริงๆแล้วมันไม่ชอบอะไรใช่ไหมไฮยาเตะครับ true damage จริง true damage อะลำทีเดียวเราตายนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเป็นสายนี้นะรำทีเดียวเราตายนะครับสายที่ไม่มี HP มาเสริมไม่มีเกราะไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีนั่นนะครับ
เคลียร์เลนก่อน
เดี๋ยวนี้ตีแล้วหัวมันโยกๆแปลกๆว่ะ
โจมตี Abyssal Dragon
อันนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปเป็นอโพคาลิปก่อนนะ เริ่มไหวแล้วเริ่มต่อยไวแล้วถ้าอยู่ใกล้ๆนะเริ่มต่อยไวนะครับถ้าอยู่ไกลๆก็ไม่ไวเท่าไหร่ ไกลบอกเลยว่าซอยอย่างมันนะครับ นี่แหละพี่แสงของแท้ พี่แสงของจริง เอ็ดไลน์ก็แสงเหมือนกันนะแม่งแสงอะไรก็ไม่รู้ แสงตายไวอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เหมือนจะอยากได้ที่เลนกลางนะครับ โตโร่กระโดดเข้ามาตอนนี้ครึ่งหลอดเข้าไปแล้วครับ เรียบร้อยและซัดให้เลยครับ ฉีกเสื้อ ฉีกเสื้อเป็นเทพ ลิง จึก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 โป๊กให้ เครื่องจิ้มโจ๊ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาแล้วอโพคาลิปส์ เซฟเซซาดอกโกร์ คนไทยอะป้อมศัตรูแตกไปแล้ว เอ๊ะดูเหมือนจะยากอยู่เหมือนกันนะครับงั้นเราถอยดีกว่า
ถอย
โอเคครับ เฮ้ยถ้าถอยกดถอยตามฉบับคนไทยนี่มันต้องโจมตีครับ
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรู
ไหนเองบอกว่าถอยไงนาคอส <laughs> กูจะพูดไปทันขาดคำเลย มันเข้าไปซัดแล้ว
ถอย
อันนี้ถอยจริงๆใช่ไหม
Abyssal Dragon ให้
เหมือนมาหลอกจะ ตามลิงแล้วแค้นส่วนตัวความแค้นส่วนตัวเนี่ยมาปั๊ม offlane ผลักครับผลักครับ ไม่มีหมูไม่มีเนื้อเลยฮะ พระครับ
Team has destroyed a tower.
งั้นเดี๋ยวผมขอออกเป็นไอ้นี่แล้วกันนะครับบลิสเบดผมว่า ไม่น่าจะ ถึงมือทารอนนะครับ เรามาออกของที่โดน nerf กันบ้างดีกว่านะ
ของฉันเหลือน้อยระวัง
ผมบอกเลยมันก็ดีสำหรับ Bolt Baron นะมีชงมีช็อตเป็นสายฟ้าเข้าไปอีกนะครับเป็นเวทเข้าไปอีก แต่ทารอนออกได้ไหมออกได้นะครับเพราะว่า Bolt Baron สามารถบิวเป็น ดาบแดงได้ ใช่ดาบแดงได้นะครับ ด้วยความที่มันเป็นกายภาพก็ตีได้ เป็นเวทที่ออกกายภาพได้เนี่ย
เคลียร์เลนก่อน
มันเห็นอะไรในกอไผ่วะ กูก็ไม่ได้โผล่ตัวนะ หรือว่าแสงของเรามันโผล่วะ <laughs> โผล่ในพุ่มหญ้า และตอนนี้เราได้มาครบแล้วนะครับสำหรับ key item ดาบสายฟ้า ดาบแส้นและคอร์สนะครับ ความเร็วการโจมตีเท่าไหร่น่าจะไปถึง200อ่ะ183 182ครับ เดี๋ยวเลเวล15ก็อาจจะเพิ่มอีกประมาณเปอร์เซ็นต์ 2% ไหม อยู่ที่เลเวลด้วยนะครับ
In ancient times, the heavenly pillars
ต้องบอกเลยว่าสายนี้แรงแต่ว่าตายไวจริง หลบสไลด์มาโอ้โห skill 2ไม่ได้ว่ะ แรกๆกันไปครึ่งหลอดเหมือนกัน เกือบครึ่งหลอดเกือบครึ่งหลอดเหมือนกัน
โจมตี Dark Slayer โจมตี โจมตี อิกกี้โจมตีป้อมศัตรูเลย ระวัง Dark Slayer ถอย โจมตี Dark Slayer
โอเคเพื่อนเรียกให้เอา object นะครับแต่ว่าผมเอาเลนกลางก่อนเพื่อความรวย ชิ้นใช้ทุยชิ้นสุดท้ายก็หนีอะไรไม่ได้นะครับก็นอกจากจะเป็นตัวของ Staff of Moon นี่นะครับเอาเป็นเจาะเกาะไปเลย ผมว่าผมต้องชนกับชาร์ลอตไว้ชาร์ลอตขึ้นทอยแล้ว เดี๋ยวมาแล้ววัวข้างแต่มาไม่ทันแล้วสไลด์1สไลด์2หมดแล้วฮะ แล้วโดนเพื่อนพ่นพิษเข้าใส่ด้วย5 stack เรียบร้อย กี่ปากไปอยู่ กี่มันไปอยู่ ปึ๊กให้นี่ขอจิ้มนะตัวบางๆ เฮ้ยเอา ว้ายไม่ทัน กี้แม่งใส่กูเพลินเลยเมื่อกี้ เจ็บนะครับเจ็บหนักเลย รีวิวตัวนอก meta นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมไม่เห็น อันเนี้ย หนักกว่าโอเมนอีกนะครับ โอเมนอาจจะมีหลุดมาบ้าง โอเมนในแผ่นนี้อาจจะมีหลุดมาบ้างแต่ไอ้นี่ไม่เห็นเลยครับ หลังจากที่ทาร่ามา ไกองไกอามานะครับ ไม่เห็นแม้แต่เงา <laughs> โอเค ประมาณนี้สำหรับ Bolt Baron ใน patch นี้นะครับ คนเล่นน้อยมากก็จะไปเล่นตัวอื่นกันซะมากกว่านะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม